จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ที่มีการแพร่ระบาดครอบคลุมทุกพื้นที่ รัฐบาลเร่งดำเนินการยับยั้งควบคุมป้องกันการแพร่ระบาด ด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประชาชน เร่งปูพรมฉีดวัคซีนให้กับประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป และปูพรมฉีดวัคซีนให้กับบุคคลกลุ่มเสี่ยง ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยเรื้อรัง เจ็ด กลุ่มโรคด้วยการกระจายวัคซีนผ่านหมอพร้อม แต่ทั้งนี้ในส่วนของจังหวัดภูเก็ต ได้มีการกระจายวัคซีนผ่านภูเก็ตต้องชนะ เปิดโอกาสให้ประชาชนคนภูเก็ต สามารถเลือกสถานที่และวันเวลาที่สะดวกในการฉีดวัคซีนด้วยตนเอง ด้วยจังหวัดภูเก็ตจัดจุดบริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนโดยกระจายทั้ง สาม อำเภอถึง หก จุด สร้างความสะดวกให้กับประชาชน ตอบรับการฉีดวัคซีนตามเป้าหมายที่ประชาชนคนภูเก็ตต้องฉีดวัคซีนไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบของประชากรจังหวัดภูเก็ต เพื่อรองรับการเปิดเกาะภายใต้แผนภูเก็ต Tourist Sandbox ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้
ผม นายธรรมวัฒน์วงศ์เจริญยศครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตครับ ก็วันนี้ผมได้มาฉีดวัคซีนนะครับก็ได้เชิญชวนให้นักกีฬาในจังหวัดภูเก็ตนะครับนักกีฬาอาวุโสนะครับและพี่น้องประชาชนนะครับมาฉีดวัคซีนกันเพราะว่า เราเอง ต้อง ต้องให้มีภูมิคุ้มกัน ในการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันเรื่องโควิดนะครับขอให้นักกีฬาและประชาชนนะครับ ต้องมาฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนี่เราก็ต้องยังสวมแมสเราต้องดูแลตัวเองโดยเฉพาะนักกีฬานะครับ ถ้าไม่ฉีดวัคซีนเราจะไปแข่งขันกีฬาไม่ได้เราต้องฉีดวัคซีนสองเข็มและเราจะไปแข่งขันกีฬาที่จะมีการแข่งกีฬาแห่งชาติในเร็วๆนี้ด้วยนะครับขอให้ทุกคนช่วยดูแลตัวเองและเชิญชวนมาฉีดวัคซีนกัน ที่ จังหวัดภูเก็ตนะครับ
สุรชัยชัยวัฒน์อดีตประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ต วันนี้ได้มาร่วมฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาร่วมกัน เนื่องจากว่าภูเก็ต เป็นตัวแทนของประเทศไทย ที่จะต้องฉีดทั้งเกาะ และก็จะเปิดเกาะ ร่วม วันที่หนึ่งกรกฎาคมเพื่อให้ต่างชาติเข้ามา สร้างรายได้ให้กับ ภูเก็ต สร้างรายได้ให้กับประเทศไทย และเป็น case study ในเรื่องของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวภูเก็ต เสียเวลาสักนิด เพื่อประโยชน์ของประเทศเราขอบคุณครับ
ชลัมอัตธรรมครับเป็นข้าการบำนาญครับ วันนี้ก็ตั้งใจที่จะมาฉีดนะครับ อยากจะเชิญชวน ทุกท่านนะครับ ได้มาฉีดเป็นการ save ตัวเอง save คนที่อยู่รอบข้าง และที่สำคัญคือ save จังหวัดภูเก็ตของเราครับ
ธนูศักดิ์พึ่งเดชนะครับ ประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ต ต้องเรียนว่าการฉีดวัคซีนสองเข็มนะครับ ซึ่งผมได้ได้ฉีดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไม่มี เรื่องของความปัญหาของสุขภาพร่างกายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยังเป็น เรื่องที่เป็นปกตินะครับ แล้วก็เราฉีดไปแล้ว หนึ่งแสน คนในจังหวัดภูเก็ต ก็ไม่มีใครที่เสียชีวิต หรือไม่มีใครที่ ป่วยหรือจะต้องเข้าโรงพยาบาล มาฉีดกันให้ครบนะครับ เรียนเชิญครับ เชิญชวนครับ
ประชาชนคนภูเก็ตต่างร่วมมือร่วมใจออกมาฉีดวัคซีนเพื่อทำภูเก็ตให้พร้อม และร่วมสร้างประเทศไทยฉีดวัคซีน สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ นำประเทศข้ามวิกฤตโควิด สิบเก้า สวทภูเก็ต สำนักประชาสัมพันธ์เขต ห้า กรมประชาสัมพันธ์